สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 15 เดือนเมษายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก VP อาจารย์พี่หมีนะครับ ตอนนี้เปิดรับสมัครนักเรียนคอร์สรุ่นที่ 2 แล้วนะครับ ใครที่สนใจแอดไลน์ ID ด้านล่างได้เลย VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน และการรายงานข่าวในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากทาง SCAP ครับ
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้นะครับดูเหมือนว่าจะไม่ใช่วันของ US ดอลลาร์อีกแล้วนะครับนักลงทุนหลังจากล่าสุดเนี่ยยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับจากแนวรับสำคัญที่เราคุยกันไว้ในช่วงเช้าอยู่ที่ 1.613% ได้หลุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นก็ฟื้นกลับมายืนอยู่บนแนวดังกล่าวได้อีกครั้งหนึ่งก็เลยทำให้ตัวของ US ดอลลาร์นั้นเนี่ยยังคงมีแรงกดดันนะครับปรับตัวอ่อนค่าสู่บริเวณที่ท้ายของตารางขณะเดียวกันครับสกุลเงินยูโรก็อาจจะยังมีกำลังไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวยูโรกับ US ดอลลาร์นั้นในปัจจุบันยังคงใกล้ชิดติดกันสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่า US ดอลลาร์นี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการปรับตัวอ่อนค่าทำจุดต่ำสุดใหม่แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยหนุนสกุลเงินยูโรได้แต่อย่างใดครับแต่ตัวสกุลเงินที่ได้รับผลประโยชน์นะครับจากการปรับตัวอ่อนค่าของสกุลเงิน US ดอลลาร์ในวันนี้รวมถึงได้รับแรงเกื้อหนุนจากสถานะตลาดก็คือในส่วนของสกุลเงินที่มีความเสี่ยงอย่างนิวซีแลนด์ออสเตรเลียและแคนาดาครับตามติดกันมาในส่วนของ JPY และสกุลเงินปอนด์อย่างครึ่งๆกลางๆเพราะว่ายังคงต้องติดตามประเด็นการประชุมของสภาอังกฤษในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาของประเทศไอร์แลนด์เหนือครับทุกท่านตรงนี้ก็ต้องจับตาดูบางคนถามเขามีปัญหาอะไรแล้วคุณคือเขามีปัญหาเกี่ยวกับด้านของการค้าครับเป็นปัญหากับทางฝั่งของสหภาพยุโรปด้วยนะครับหลังจากที่มีการ ขัดแย้งกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการค้าการส่งออกต่างๆกับทางฝั่งของสหภาพยุโรปตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องติดตามกันครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวราคาทองคำกันสักนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เนี่ยวิ่งขึ้นไปแต่แถวๆบริเวณ 1,749 นะครับซึ่งเป็นแนวที่สำนักข่าวได้แจ้งไว้ตั้งแต่ในช่วงบ่ายแล้วนะครับว่าให้ระมัดระวังทองคำเนี่ยอาจจะไป retest อีกครั้งที่ 1,750 ก็เป็นได้เหมือนกันหากว่ายิวพันธบัตรยังคงปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องแต่ในทางกลับกันครับหากว่ายิวพันธบัตรรัฐบาลนะครับสามารถที่จะฟื้นตัวกลับมายืนเหนือบริเวณ 1.613 ได้นี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยย่อตัวลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายคนสงสัยเอ๊ะคุณและอย่างในคืนนี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ Retail Sales ยอดค้าปลีกในสหรัฐอเมริกาสำคัญหรือเปล่าถ้าคุยกันตามพื้นฐานแล้วถ้าเกิดตัวเลขออกมาตามแนวโน้มที่คิดว่าจะดีก็ควรจะส่งผลหนุนให้กับ ตัวของ US ดอลลาร์แล้วก็สร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราอยากจะฝากให้กับนักลงทุนว่าดูการเคลื่อนไหวของยิวพันธบัตรด้วยเพราะถ้ายิวฟื้นได้ไม่มากเนี่ยตัว US ดอลลาร์นั้นก็จะไม่ได้รับแรงหนุนมากมายเท่าไหร่นะครับ มาดูในส่วนของตัวข่าวทองคำสักนิดหนึ่งทุกท่านอันนี้มีข่าวเพิ่มเติมหรือเปล่า ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเลยตอนนี้สำนักข่าวให้แนวไว้ที่ 1,750 เหมือนเดิมเลยนะครับแสดงว่ายังไม่มีมุมมองที่ตัวกราฟทองคำจะวิ่งไปไหนเลยแต่ถ้าเกิดว่าหลุด 1,750 ไปได้เนี่ยโซนบริเวณ 1,760 ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากก็ได้ถ้าสมมุติว่าเขายังยืนไหวนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดประจำช่วงเย็นวันนี้ครับสวัสดีครับ